Yeah. Uh. Real shit. It's all about เพื่อนหรือพี่ but do not watch you เพื่อนขี้เป็นแฟนยังรอกู outside they trying to be มาเพื่อนซีกูพยายามมองหน้าทุกคนในขณะที่รถยังเคลื่อนที่ I heard ว่าพี่กูพูดถึงปืนอีกคนหมกมุ่นกับเรื่องมีด I'm like whoa ขณะที่กูยัง faded คนบอกกูเป็น the greatest กูไม่ได้แฟนมึงมากูลากเธอมาจนกู yes it พวกมึงทุกคนยังคิดผิดแม่กูบอกกูคงเป็น star ได้อีกไม่นานมันคงจะพลิกดิถ้าเกิดว่ากูนั้นตายกูคงจะกลายเป็นเหมือนนิปซี่มึงยังคงดูดอัดแท่งและของกูคนละชนิดพี่ผู้ใหญ่ตะโกนให้คิดสิผู้หญิงตะโกนให้คิดสิให้ดูสิ่งที่กู did ดิกินเหล้าไซร็อกของดิดดี้เขาบอกกูโง่สิ่งที่กูทำมันดูมันยังไม่โตไอ้โทไม่ผู้จัดการมันเริ่มนานที่ยังไม่โอนยังอยู่ในหลังเวทีได้ยินพี่ๆน้องๆตะโกนมองนาฬิกาอีกทีอีกกี่นาทีกูถึงจะโชว์พวกแม่งยังคง bullshit และปืนพี่กู full clip surround ในคนที่รักและกูไม่ทักคนที่ stupid ไอ้โทกับทุกๆคนไม่ต้องไปสนแก้วที่กู sip กูรู้ว่ามึงรู้ bitch กูเปลี่ยนเธอเป็นชู quick ข้างนอกคือ real cold world Word to the soldier พ่อกูเป็นทหารและสงครามต้องมี over และเลือดของกูนักรบไอ้น้องกูคิดว่ากูโทเธอลุกออกมาจากเบนซ์พี่ๆน้องๆก็ต้องสลุของกูเยอะมากเหตุผลไอ้นี่รถบรรทุก อย่าคิดจะตุกติกภูเขาไฟก็ต้องปะทุ and do not talk to the face ไม่บอกว่าใครไม่อยากระบุ That's for real อย่าไปพูดอะไรกับคนที่มึงไม่รู้จักมากนะเว้ย ทุกวันกูอยู่กับคนเดิม พี่น้องคนเดิม สถานที่ที่เดิมเว้ย Real shit yeah มึงไม่รู้ how กู feel ตอนนั้นกูยิ้มมึงคงไม่รู้ how กู feel ตอนนั้นกูเข้า แค่ชวนไปคุยเกี่ยวกับ deal finna make me a meal รถสองประตูที่กูนั่งกับ เอ็กซ์ ดี อยากจะฟังกันเป็น grills ปีหน้ารองเท้า Chanel Double C จิ๊กซอว์ที่มึงต่อกูรู้ว่ามันอาจจะยาก lip gloss กับ lip oil มึงรู้ว่ามันต่างกันมาก เพื่อความเจ็บปวดกูให้มึงดูกระที่โดนกระชากวันที่พ่อแม่จะสบายจะเป็นวันไหนกูคงไม่ทราบ กูกำลัง getting to the top ช่วยกูด้วยถ้า if I not ถ้ากูมีเรื่องขึ้นมาในตอนโตอนาคตที่ไฟกระชากกูแทบ โอ ดี มี whole team เขาช่วยกูนั้นรอด ตอนนี้เที่ยวรอบกรุงเทพสุดท้ายกูกลับไปที่บ้านนอก wow Yeah มึงเห็นปะตอนนี้กูไปทัวร์ไปเล่นไปช็อปเที่ยวเฮียรอบกรุงเทพแบบชีวิตแม่งเฮฮาเว้ยแต่สุดท้ายกูต้องกลับไปที่บ้านบ้านนอกของกูอะเข้าใจปะกูไม่อยากให้พวกมึงลืมที่ที่พวกมึงมาทั้งหมดเลยเว้ยเข้าใจปะแม่ Yeah, uh, whoa, let me do the eight wall, ooh, eight tall, eight wall, ooh, yeah, eight wall, eight tall, ooh, <laughs> yeah, what up?